ได้ยินเสียงไง นะฮะ อยู่ไหนวะ แถวนี้แถวนี้ได้ยินแถวนี้นี่ไงนี่ไงบอทบอทบอท เร่งความเร็ว มีอีกตัวมีอีกตัว อยู่แถวแถวเนี้ย แถวแถวเนี้ย นี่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 เออ ขับให้บูมเก็บมา เก็บของไหมไม่มีหรอมั้ง ไม่กับบอทก็ต้องออกล่าธรรมดา เฮ้ย ซัดเลยซัดเลย เราแรงกว่าเราแรงกว่าเราไม่ช้าซัดเลยซัดเลยซัดเลย ดึงตัวเองเหรออ๋อโอเค มาดึงตัวเองใช่ไหม ตัวตีปะทะตัวตีนะ แต่เป็นพี่ไงที่โคม ตัวตีปะวะมันใช้เปลือกเออมันใช้ตัวตีเหมือนกันวะ แต่ตัวตีผมแรงกว่าโอ้โหกระสุนไปโคตรเยอะ แต่ตัวตีพี่แรงกว่าไงน้อง ตัวตีมึงมันตัวตีปลอม ไม่เอาแม็กไปทำพี่อะไรเยอะเนี่ย3-4 อันเนี่ย เป็นสั้นมึงปืนอะไรวะอ๋อ ระเบิดไหม เป็นยาแบบไม่สนใจคนเลยอะ เฮ้ยโหมีร่มเข้าโซนด้วยอันนี้มันร้ายว่ะ ไปต่อไหม เอา emergency ขึ้นรถได้วะไม่ได้ แต่ผมเอายายัดรถด้วย ไปยัดรถก่อนแล้วเลย เอ้า ถ้า emergency อะ emergency อยู่ไหนอะ ไอ ไม่ได้ใช้หรอกปะ เจอคนว่ะไอ้น้อง หาปั๊มน้ำมันเติมก่อน มันอย่างนี้แหละที่เราต้องการไม่ใช่การแอบ ไม่รู้ ไม่รู้แต่ว่ายิงอย่างนี้ ยิงนี่คือการเรียกถ้ายิงอย่างนี้คือการเรียก อืมอย่างนี้คือการเรียกเข้าใจไหม <chuckles> อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ <chuckles> อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม ไปต่อ ขึ้นมายังวะ โอเคไปละ อ้อมๆหน่อย ข้างหน้ามีคนหลังหินหลังหินหลังหินเดี๋ยวชะลอให้ ขึ้นรถจะพาทำขึ้นรถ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  ใครยิงวะ ขวาใช่ไหมขวาใช่ไหม รถยิงมาผมอ้อมก่อนอ้อมก่อน พักก่อนพักก่อน เฮ้ยเรามีรถอีกคันนึงพี่วงขวาเห็นปะ อยู่ตรงรถเหรอ โอเครู้เรื่องไงนะ อุ้ยเฮ้ยทำไมมันยิงแปลกๆอ่ะ ฟิวฟิวเข้าหัวเลยอ่ะ หรือว่าใช่กันนะ ไม่เรามีสองคนพี่ล้มพี่สามารถล้มได้ เมื่อปืนอะไรยิงวะ โปรปะวะโปรปะวะขึ้นรถเถอะ โปรปะวะ ผมว่าแม่งโปรอ่ะแม่งยิงอย่างเงี้ยดูดิปืนอะไรวะ โปรแน่เลยอ่ะ รถเหรอ ขึ้นรถไหมขึ้นรถ ยิงมันไว้นะหมานป่ะ หมานป่ะ มาเดสัตว์มาเดสัตว์ไม่สนหรอก มาเดสัตว์ มาเดพี่บูค่อยๆเข้ามาพี่บูค่อยๆเข้ามา มาเดสัตว์หืม ตายเลยนี่หว่าตายเลย หืมหืม หืมมึงเป็นยังไงหืม ขี้โกงจังอะหืม ใช้วีใช้ VS ยิงว่ะ แต่ก็ยังอ่อนว่ะ ก็โดนระเบิดไง เอา เอาบูชิปก่อนเอาบูชิปไปด้วยก่อน ไอ้เฮียไอ้คุณหวยไอ้คุณก็ต้องเจอไอ้คุยอะไอ้น้อง ไปขึ้นรถแม้ว่าจะยางแตกอะ แล้วพี่ยิงพี่เป็นคนยิงแตกไม่ใช่เหรอ ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ โดนระเบิดอะ ต้องเดินด้วยวิธีด้วยทางเท้าอะพี่ มียามีอะไรไหมครบไหม พอนะ ขวา อ๋อไม่ได้ยิงเรานี่ ไปหากันเดี๋ยวหาตัวนี้หา มีใช่ผมนี่แถวนี้มี เจอแล้วผมเจอแล้วอยู่นี่ อ๋อบอท วันนี้ไม่ใช่วันของซอนไนอยู่ตรงนี้นะมาตรงหินนี่นะ ผมยิงสไนไม่โดนใครเลย อืม โผล่มาอีกที อืม ไม่โดนอีกแล้ววะ เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ เล็งเข้ากลางเป้าเลย เออ ผมเอาสไนออกก่อนวะไม่ work อะไม่ work ผมเล็งกลางเป้าเลยยิงไม่โดน พี่ยิงหัวมันนะพี่มันน่าจะมันน่าจะมีเกาะสองอะผมว่า ได้แล้วพี่จ๋า ผมมีน้ำกระป๋อง12อะไอ้น้องเข้าใจ ทำถูกต้องแล้วพี่ มาหาระเบิดเพิ่มก่อน ใช่เหรอ ผมได้ยินเสียงแล้วแต่ผมไม่เห็นตัว อยู่นี่อยู่นี่ขวาขวา อยู่นี่อยู่นี่ฆ่าไหม ไปดิวิ่งออกมา อ่ะไอ้ขาด เรียบร้อยเลยน้องไม่รอด คนอีสาน ใช่แล้วต้องเข้าทางนั้นแหละดูของกัน ไม่มีปืนยิงไกลนะผมบอกก่อนนะ เพราะผมยิงสไนไม่โดนเลยผมก็เลยเลือกที่จะไม่ใช้มันอ่ะ ผมเลยใช้อาวุธที่มันร้ายแรงกว่า อืม ใกล้จนยิงได้อ่ะ ข้างหน้ามีรถ มีรถมา วิ่งอยู่ใต้เนิน มันน่าจะเข้าบ้านแน่เลยวะ เอ้ย แต่ไอ้คุณแม่งเล่นน่า แม่งเล่นน่ากลัวจริงเมื่อกี้เห็นปะที่แม่งเล่นน่ากลัวจริง เนี่ยกำลังดูโซนอยู่ อยู่ในบ้านด้วยแต่ซึ่งในบ้านนี้มีคนอ่ะ อ๋อนี่มัน arena นี่หว่า ไม่มีคนหรอกขับรถแม่งเลยไป ขับรถเข้า arena ข้างบนน่ะ แล้วใครจะสู้ก็สู้อ่ะ แล้วก็ ไม่มีทางเลือกอ่ะพี่ ไม่มีทางเลือกว่ะต้องเดินว่ะ บ้านนี้ใช่ไหม บ้านไหนอยู่ในโซนวะพี่ ไปเลยไปเลยไปเลยช่างแม่งอะ ไม่มีคนหรอกถ้ามีคนตายแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน เรียบร้อยผมจัดการให้แล้วไปก่อนไอสัตว์ยิงพี่กู พวกกูอ่ะนักชาร์จไอสัตว์ อืม ปาแฟดไปแล้วปาแฟดไปแล้วปาแฟดไปแล้วพี่บูมพี่บูมถอยมาพี่บูมถอยมา ผมมี C4 ผมมี C4 อืม ตัดออกมาดิ ร้อย พี่มีลูกหนึ่งใช่ไหม เย้สวย ไม่รอดหรอกไอ้น้อง พวกกูอะละห่ำ <laughs> พวกกูอะคนละห่ำไอ้น้อง อยู่ในบ้านอยู่ในโซนก่อนนี่อยู่ในนี้อยู่นั่นนี่เราอยู่ในโซนนี้ ยิงไม่ได้ผมยิงไม่ได้ผมไม่มีอาวุธยิงไกล อยู่ไหน ผมไม่เห็นนะผมช่วยไม่ได้นะ เออ น่าจะบอดมั้ง เราต้องเข้าโซนว่ะ ไป สัก30 วิ30 วิ น่าสนใจว่ะพี่ ตามไปเรื่อยอ่ะ1 นาทีอ่ะ ด้วยอาวุธที่มีทั้งหมดอ่ะ คนมันไม่เก่งด้วยแหละมันก็เลยไม่ต้องแอบมากวิ่งใส่ๆไปเถอะ ผมว่าจังหวะเนี้ยเราต้องวิ่งว่ะพี่ มันชาร์จบ้านอ่ะC4 นี่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะจังหวะนี้ ได้อย่างย้างอีกนิดนึงเสาหน้าไอ้ยต้นหน้าต้นหน้า ผมได้แล้วตอนนี้ผมได้วงละ ชาร์จกันอยู่เลยในโกดัง ไปเลยน้อง มันอยู่ในบ้านแหละมันต้องออกมา เออพี่ขับไปตรงนั้นน่ะเดี๋ยวก็ออกมา ออกมาแล้วขวาอยู่นี่ ใช่อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ตายไปพี่ เออกูชาร์จแน่น้อง เฮ้ยเลงกูเลยเหรอ มึงก็ร้ายเหมือนกันนะแต่กูอะ นักชาร์จมืออาชีพไปน้อง พี่ถ้ามันยิงผมโดนนี่คือโปรเลยนะผมบอกเลย อยู่นี่อยู่นี่ อืม ผมเอาแฟลชเข้าไป มันยังไม่ตายอีกวะ ก็กลัว กลัวเมจิกไงยิงไปพี่ยิงไปหนีไปแล้ว ยังไงมันต้องออกมาพี่อยู่ในโซนไว้อยู่ในโซนไว้ ผมเล่นลิ้นกันมาเฉยๆมึงอย่าคิดว่ามึงจะขับรถแล้วหนีได้นะ เพราะกลัวขโมยรถ อย่าคิดว่าจะขับรถหนีกูได้นะ ตายแล้ว ทำไมเหนียวจังอะ ไม่บูมไม่ชาร์จไม่ชาร์จถ้ามีระเบิดค่อยชาร์จ อยู่ในโซนไว้อยู่ในโซนไว้อยู่ในโซนไว้ได้เปรียบยังไงต้องวิ่ง ยังไงมันต้องวิ่งเข้ามาอยู่ในโซนไว้ ไอสัตว์ทำเป็นเก่งไอ้เหี้ยเนี่ยทำเป็นเล่นเล่นโซน เดี๋ยวมันจะล้มมาดิ ไอ้ที่เล่นเก่งด้วยเรื่องอะ ผมปาระเบิดไป3-4ลูกแม่งยังไม่ตายพี่ดูกัน เอามาละ สวยเนาะ สวย มันเล่นเก่งนะเห็นป่ะผมบอกแล้วมันเล่นเก่งนะ อยู่ไหนวะ เก่งนักเหรอหืมเก่งนักเหรอหืม เก่งนักเหรอหืม เก่งนักเหรอ หืมเก่งนักใช่ไหมหืม มันเล่นเก่งจริงดูมันวิ่งมาดิ มันล้อกันได้ยังไงเนี่ยโอ้โห เลาะมานี่วิ่งเข้านี่เลาะมานี่ แต่โซนอยู่กับเราไงไอ้น้องถ้าโซนอยู่กับมัน